สนับสนุนโดย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 โปรตีน 9 กรัม อร่อยคุ้มค่า
คุณผู้ชมคะเจาะสนามเลือกตั้งวันนี้นะคะทางกกต.เขาก็เตรียมพร้อมส่งบัตรเลือกตั้งสสแล้วก็บัตรลงประชามติไปยัง 67 ประเทศในวันพรุ่งนี้เช้านะคะขณะเดียวกันการลงพื้นที่หาเสียงของแต่ละพรรคต้องบอกว่าตอนนี้คึกคักทีเดียวค่ะมาเริ่มต้นกันที่พรรคเพื่อไทยกันก่อนนะคะนายยศชนัน วงศ์สวัสดิ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยก็นำผู้สมัครสสจังหวัดเชียงใหม่ไปพบปะกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดสุขาภิบาลอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักเลยค่ะก็มีพ่อค้าแม่ค้ามามอบพวงมาลัยดอกดาวเรืองแล้วก็พวงมาลัยแคบหมูที่ห้อยอยู่ที่คอนี้ล่ะค่ะนายยศชนันก็บอกว่าจะขอมาพลิกฟื้นจังหวัดเชียงใหม่ให้กลายเป็นสถานที่ที่ทุกคนอยากจะมาแก้ปัญหาทั้งเรื่องคมนาคมการขุดลอกแม่น้ำปิงทำถนนแล้วก็อากาศจะต้องสะอาดค่ะ ขณะที่นางสาวสิริกัญญาตันสกุลหรือว่าคุณไหมรองหัวหน้าพรรคประชาชนก็ลงพื้นที่ไปที่ตลาดประชานิเวศเพื่อที่จะช่วยผู้สมัครหาเสียงพร้อมกับบอกว่าการลงพื้นที่หลายเขตในกรุงเทพกระแสตอบรับยังดีอยู่นะคะหลายคนยังมั่นใจในพรรคประชาชนเหมือนเดิมแต่ว่าคุณผู้ชมระหว่างลงพื้นที่หาเสียงมีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาบอกว่ารับไม่ได้ที่บอกว่าทหารมีไว้ทำไมคุณไหมไม่ได้ตอบอะไรได้แต่ยิ้มค่ะ
ทุกเสียงบอก อย่างนี้บอกไม่เอาครับครั้งนี้ ตั้งแต่ ทหารมีไว้ทำไมนะครับอันนี้ระดับชาวบ้าน แล้วก็ ผมไม่เชื่อว่า คุณจะลบก็ลบแพ้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมัน ทรมานจิตใจมากเลยฟัง
ส่วนกรณีที่อดีตกรรมการการเลือกตั้งอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรออกมาตั้งข้อสังเกตว่าตัวอย่างบัตรออกเสียงประชามติสีฟ้ามันไม่มีข้อความที่บอกว่าให้ทำเครื่องหมายกากบาทอาจจะเป็นเหตุให้เกิดบัตรเสียจำนวนมากนะครับล่าสุดนี้กกต.ชี้แจงแบบนี้บอกว่าไอ้บัตรออกเสียงประชามติที่จะใช้ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์เป็นบัตรสีเหลืองมีข้อความครบถ้วนนะครับข้อความจะมีว่าโปรดทำเครื่องหมายกากบาทในช่องทำเครื่องหมายเพียงเครื่องหมายเดียวเขาบอกว่าเดี๋ยวบัตรจริงอาจจะมี ส่วนก่อนหน้านี้ที่กกต.ส่งเอกสารคู่มือแจกไปตามบ้าน มีภาพตัวอย่างบัตรออกเสียงประชามติเป็นสีฟ้านายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.บอกว่าเดี๋ยวจะส่งตัวอย่างบัตรสีเหลืองซึ่งเป็นบัตรจริงไปให้ประชาชนใหม่อีกครั้งเชื่อว่าพี่น้องประชาชนไม่สับสนนะครับ
ไม่สับสนนะ ของจริงเป็นสีเหลืองคุณผู้ชมคะซึ่งวันนี้แหละทางเลขาธิการกกต.ร่วมกับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกรมการกงสุลตรวจความพร้อมการขนส่งบัตรเลือกตั้งสสแล้วก็การออกเสียงประชามติโดยจะลำเลียงบัตรไปที่สนามบินในคืนนี้แล้วก็จะเริ่มส่งออกไปตามประเทศต่างๆในวันพรุ่งนี้เช้า 95 เมือง ปลายทางรวม 67 ประเทศ โดยจะมีรถขนส่งมากกว่า 600 คัน ซึ่งก็จะมอนิเตอร์ระบบขนส่งได้แบบเรียลไทม์ค่ะ ส่วนการเลือกตั้งของคนไทยในกัมพูชายืนยันด้วยนะ บอกว่าจะไม่ได้ผลกระทบ สามารถไปใช้สิทธิ์ตามการเลือกตั้งได้ตามปกตินะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ